สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ แทบไม่น่าเชื่อว่ามะกรูดเพียงลูกเดียวเนี่ย จะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ ไปดูครับ เมื่อเอ่ยถึงมะกรูดเนี่ย ชื่อนี้ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการประกอบอาหารคู่ครัวไทยมาอย่างช้านานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านทราบหรือไม่ครับว่าสารอาหารในมะกรูดนั้นเป็นสารที่ให้คุณค่าต่อร่างกายอย่างมากมายครับ มีใยอาหารมีวิตามิน บี ฟอสฟอรัส วิตามิน บี หนึ่ง แคลเซียม คาร์โบไฮเดรต วิตามินซี โปรตีน ไขมัน และธาตุเหล็ก ซึ่งมีคนจำนวนไม่น้อยครับ ที่ไม่ทราบว่าจะนำมะกรูดเนี่ยไปใช้ประโยชน์อะไรที่นอกเหนือจากการประกอบอาหาร ไปดูที่ข้อแรกเลยครับ ใช้ในการขัดผิวให้ขาวใสครับ โดยนำมะกรูดมาผ่าครึ่ง แล้วก็คั้นเอาน้ำผสมกับนมสดน้ำผึ้งหรือว่าโยเกิร์ตก็ได้ครับ แล้วก็นำใยบวบมาชุบขัดผิว จะทำให้เซลล์ผิวเก่าเนี่ยหลุดออกไป ผิวพรรณจะเรียบเนียนขาวกระจ่างใส ประโยชน์ในข้อที่สองก็คือแก้ปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผมขาวผมร่วงผมขาดแตกปลายนะครับ ก็สามารถใช้มะกรูดในการบำรุงเส้นผมได้ครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีสรรพคุณในการกำจัดรังแคบนหนังศีรษะได้อีกด้วย ส่วนท่านที่สนใจกำจัดรังแคด้วยมะกรูดเนี่ยวิธีการก็ไม่ยุ่งยากครับ โดยการนำเอามะกรูดไปเผาไฟแล้วก็ผ่าครึ่ง คั้นเอาแต่น้ำนำมาชโลมผมให้ทั่วศีรษะหมักไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ล้างออก ทำแบบนี้เป็นประจำปัญหารังแคจะหมดไปครับ ประโยชน์ในข้อที่สามก็คือลดอาการจุกเสียดครับ โดยการนำมะกรูดนะครับ มาฝานเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เติมการบูรลงไป แล้วก็นำไปชงในน้ำร้อนครับ แล้วก็นำมาดื่มนะครับ แก้อาการจุกเสียดได้ดีเลยทีเดียวครับ ประโยชน์ข้อที่สี่สำหรับคนที่มีกลิ่นเท้านะครับ นำเอามะกรูดมาฝานเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็นำมาขัดตามซอกเท้าจะทำให้กลิ่นเท้าที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยค่อยๆจางไปครับ ประโยชน์ข้อที่ห้าใช้ในการขับพิษครับ นำเอามะกรูดนะครับ ไปอบตัวสามารถขับสารพิษออกจากผิวหนังและร่างกายได้ ประโยชน์ข้อที่หกใช้ในการรักษาอาการนอนไม่หลับสำหรับคนที่มีปัญหาอาการนอนไม่หลับนะครับ ใช้ได้สองวิธีครับ วิธีแรกก็คือนำเอาผิวมะกรูดเนี่ยบดกับรากชะเอม ขมิ้น แล้วก็นำไปต้มดื่มครับ ส่วนวิธีการที่สองนะครับ ก็ใช้น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดเนี่ยนะครับผมพ่นบริเวณข้างหมอนก่อนนอนเนี่ยจะช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น หลับสบายผ่อนคลายครับ ข้อที่เจ็ด บรรเทาอาการวิงเวียนหน้ามืดครับ โดยการดมกลิ่นหอมของมะกรูดเนี่ยจะช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แก่อาการวิงเวียนหน้ามืดได้ดี มาถึงประโยชน์ข้อที่แปดครับ ป้องกันไมเกรนครับ น้ำมันหอมระเหยในมะกรูดเนี่ยสามารถสร้างความผ่อนคลายได้ดีนะครับ ป้องกันอาการปวดไมเกรน ลดความเครียดที่เป็นตัวการสำคัญของการเกิดไมเกรนได้ดีครับ ประโยชน์ในข้อที่เก้าช่วยในการลดคอเลสเตอรอลครับ มะกรูดเนี่ยสามารถยับยั้งเอนไซม์นะครับ ซึ่งเป็นเอนไซม์คอเลสเตอรอลได้นะครับ แล้วก็ลดการสร้าง แอล ดี แอล ที่เป็นไขมันไม่ดีในร่างกายครับ ประโยชน์ข้อถัดมาก็คือช่วยในการบำรุงหัวใจครับ การทานมะกรูดเป็นประจำเนี่ยจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ป้องกันไม่ให้หัวใจต้องทำงานหนักครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้อีกด้วย มะกรูดนะครับ นอกจากว่าจะอยู่คู่ครัวไทยแล้วเนี่ย แถมยังให้ประโยชน์อีกมากมายทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพผมนะครับ รวมไปถึงมะกรูดเนี่ยยังเป็นสมุนไพรที่ผู้คนเนี่ยนิยมใช้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วย ก่อนจากกันนะครับ บอกกันหน่อยว่าท่านนำเอามะกรูดเนี่ยไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะครับ อยากชมคลิปใหม่ๆ กดติดตามสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ